สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันใน EP นี้เนี่ยครับ เป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่ไปพบเจอมาเกี่ยวกับเรื่องราวของการไปเดินเตะกระทงเครื่องเซ่นไหว้ ที่เขาตั้งไว้ริมข้างทางครับ ปรากฏว่าเธอเนี่ยไปเดินเตะกระทงนั้น แล้วมีวิญญาณตามกลับมาครับ ไม่เพียงแต่เธอนั้นเห็น เพื่อนของเธอ ก็เห็นเช่นเดียวกันครับ กับสิ่งที่ตามเธอกลับมาถึง ยังหอพัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนี้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณป่าน คุณป่านเนี่ยบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เธอนั้นเรียนอยู่ชั้นปวช.ครับ ด้วยความที่ว่าเธอเองเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาเรียนในกรุงเทพ เพราะความจำเป็นนี่แหละครับจะต้องเรียนไปแล้วก็ทำงานไปเป็นการช่วยทางบ้านเนี่ยหาเงินไปอีกแรงหนึ่ง วิทยาลัยที่เธอมาเรียนในตอนนั้นเนี่ยอยู่แถวๆบางเขนครับ ช่วงแรกๆของการเดินทางที่ไปเรียนเนี่ย เธอก็พักหอพักใกล้ๆกับวิทยาลัยนี่แหละครับ อาศัยรถตู้บ้างรถเมล์บ้าง ใช้สลับไปมานี้อยู่เป็นประจำ ทุกๆครั้งที่เวลาจะกลับบ้านเนี่ย เธอจะต้องเดินข้ามสะพานลอยที่มันอยู่หน้าวิทยาลัยอยู่บ่อยครั้งครับ เพื่อนคนอื่นที่เรียนด้วยกันนี้ บ้านเขาอยู่แถวๆสะพานใหม่กันหมด ทำให้เธอเนี่ยต้องข้ามมารอรถเมล์อยู่เป็นประจำซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาได้ประมาณปีกว่าๆจนกระทั่งในช่วงที่เธอปิดเทอมนี้เองครับ เธอก็มีโอกาสลาที่ทำงานเนี่ยกลับไปบ้านต่างจังหวัดสักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อกลับไปเนี่ยก็จะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ด้วยกะว่าเดี๋ยวกลับมากรุงเทพเนี่ยจะมาช่วงที่เปิดเทอมพอดีแล้วก็จะได้ทำงานต่อไปด้วยเลย พอครบกำหนดที่เธอลาไปครบอาทิตย์หนึ่งปุ๊บ ก็ได้ขึ้นมากรุงเทพเพื่อมาเรียนต่อตามปกติครับ มีอยู่วันหนึ่งที่ต้องทำงานกลุ่มที่วิทยาลัย แต่ปรากฏว่าทุกคนในกลุ่มนี้ครับ ทำกันไม่เสร็จในคาบ แล้วงานนี้เนี่ยจะต้องส่งพรุ่งนี้เช้าตอน 10 โมง เพื่อนก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวเราไปทำงานต่อที่ห้องของเธอกัน เธอก็ไม่ได้ติดใจแล้วหรอกครับเพราะว่าห้องของเธอเนี่ยมันอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเดินข้ามไปแล้วก็นั่งรถเมล์อีกแป๊บหนึ่งก็ถึงห้องของเธอแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเพื่อนๆเนี่ยมันถือโอกาสดีด้วยครับมันกะว่าเดี๋ยวพอทำงานเสร็จเนี่ยช่วงเย็นๆ ซื้อพวกเครื่องดื่มพวกอาหารอะไรเนี่ยมานั่งกินกันเลยดีกว่า ปรากฏว่าวันนั้นครับพอเลิกเรียนปุ๊บ ก็พากันเดินข้ามสะพานลอยเพื่อไปรอรถเมล์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างทางเดินนี้ครับเธอกับเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยก็พากันหยอกล้อเล่นกันไปตามภาษาเพื่อนครับ แกล้งถ่ายสตอรี่ใส่ฟิลเตอร์ตลกๆเดินแกล้งกันไปมา ตั้งแต่บนสะพานลอยยันลงมาข้างล่าง พอเดินมาในตำแหน่งตรงป้ายรถเมล์ เพื่อนก็ยังคงแกล้งอยู่ครับเธอเองเนี่ยก็แกล้งเพื่อนเช่นเดียวกันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดฟิลเตอร์ตลกๆแกล้งถ่ายเพื่อนไป ในระหว่างที่กำลังถ่ายแกล้งเพื่อนไปอย่างสนุกสนานนี้ครับ สายตาของเธอเนี่ยก็มัวแต่มองโทรศัพท์ไม่ได้มองทางที่พื้นเลย ปรากฏว่าเธอไปเหยียบเข้ากับกองข้าว เป็นเหมือนกับกองข้าวในกระทงใบตองครับ ข้างในเนี่ยมันมีน้ำส้มขวดเล็กๆมีข้าวปลาอาหารธูปหนึ่งดอก ตอนนั้นสิ่งที่เธอเห็นคือกระทงนี้นะครับกระจัดกระจายเต็มพื้น เธอตกใจมากครับกับสิ่งที่เธอทำลงไป ในจังหวะที่เธอกำลังจะยกมือขึ้นมาเพื่อจะขอโทษขอขมาในจุดๆนี้เนี่ย พอยกมือขึ้นมายังไม่ทันได้พนมมือ เพื่อนก็มากระชากแขนเธอครับเพื่อนมากระชากแขนแล้วก็บอกเฮ้ยปานปานรถเมล์มาแล้วรถเมล์มาแล้วไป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  เพื่อนรีบกระชากแขนเธอรีบขึ้นไปรถเมล์ครับเพราะว่ากลัวจะขึ้นไม่ทันถ้าหลุดจากรถเมล์สายนี้แล้วเนี่ยรออีกนาน มันก็ดึงแขนเธอขึ้นรถไปพอขึ้นไปบนรถแล้วครับเพื่อนก็ยังคงแกล้งถ่ายฟิลเตอร์ตลกตลกอยู่ จนเธอเนี่ยลืมไปเลยครับ ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเผลอเหยียบกระทงใส่ข้าวไป พอมาถึงห้องเท่านั้นแหละครับ ในระหว่างที่กำลังทำงานทำอะไรกันเสร็จปุ๊บ เธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวที่เธอนั้นทำลงไปแล้ว จนกระทั่งเสร็จงานก็กินข้าวกินปลากับเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็เอาเครื่องดื่มเย็นๆที่ซื้อมาเนี่ยที่เตรียมเอาไว้ก่อนจะเดินขึ้นห้องเนี่ยมานั่งดื่มกินกันไปได้สักพักหนึ่ง ในระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนกำลังสนุกสนาน แต่เธอครับ มีอาการรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เหมือนจะไม่สบายเลยยังไงอย่างนั้น คืนนั้นเนี่ยปรากฏว่าเธอดื่มกับเพื่อนเพียงได้แค่ช่วงต้น ช่วงปลายๆเนี่ยเพื่อนกินกันอย่างสนุกสนานจนแบบเฮฮากันแล้ว แต่เธอเนี่ยไม่มีอารมณ์กินต่อ เธอนั้นรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวครับ มันรู้สึกร้อนๆหนาวๆแปลกๆจนกระทั่งเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆเพื่อนทุกคนเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันแล้วครับว่ามันดึกแล้วถ้าเกิดไม่กลับตอนนี้เนี่ยกลับอีกทีก็น่าจะเป็นตี 1ตี 2มันอันตรายอีกอย่างหนึ่ง 10 โมงเนี่ยเรามี present งานนี้ด้วย ปรากฏว่าเพื่อนก็ขอตัวกลับกันครับ ทุกคนเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของช่วยกันล้างถ้วยล้างชามที่รื้อของเธอออกมากินข้าวกัน พอเก็บทุกอย่างเสร็จปุ๊บ เธอเองก็ลงมาส่งเพื่อนที่หน้าหอ เพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็นั่งแท็กซี่กลับไปคันละ2คนบ้างคันละคนบ้างคันละ3คนบ้าง หลังจากที่ส่งเพื่อนเสร็จครับ เธอเนี่ยก็เดินกลับออกมาจากหน้าหอเพื่อที่จะขึ้นห้องของตัวเอง ปรากฏว่าในระหว่างทางที่เดินมานี้ เธอรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมาตลอดเวลา และที่สำคัญคือ มันมีกลิ่นเหม็นเหม็นเน่าอะไรตลอดเวลา ยืนอยู่ในลิฟต์เนี่ยกลิ่นเหม็นเน่านี่คือชัดมากๆและพอเธอเดินออกมาจากลิฟต์ครับ เข้าไปในห้อง เธอก็ยังคงรู้สึกแปลกๆว่าไอ้สิ่งที่เจอเมื่อกี้ มันคืออะไรกันแน่ ในระหว่างที่กำลังยืนคิดอยู่ โทรศัพท์ของเพื่อนเนี่ยมันก็ดังขึ้นมา ปรากฏว่าเพื่อนโทรเข้ามาครับ แล้วบอกว่ามันลืมสายชาร์จเอาไว้ มันลืมไว้ตรงหน้าทีวี เธอก็เลยเดินไปตรงหน้าทีวีครับเพื่อที่จะดูว่ามีสายชาร์จของเพื่อนไหม สิ่งที่เห็นก็คือมีจริงๆครับ เพื่อนเนี่ยมันเสียบขาปลั๊กเอาไว้มันดึงออกไปแต่โทรศัพท์มันไม่ยอมเอาสายไป เธอก็ได้บอกเพื่อนครับว่าเนี่ยสายชาร์จมันอยู่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาให้ที่วิทยาลัยก็ได้ แต่เพื่อนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร กูออกมาได้นิดเดียวเองเดี๋ยววนเข้าไป เธอก็เลยบอกเพื่อนว่า ได้เดี๋ยวกูลงไปให้ข้างหน้าหอ แต่เพื่อนเนี่ยก็สวนกลับมาครับว่าไม่เป็นไรปานเดี๋ยวกูขึ้นไปดีกว่ากูเห็นมึงไม่ค่อยสบาย เธอก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวรออยู่บนห้อง ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ5นาทีครับ เพื่อนก็มาถึงหอ และเพื่อนคนนี้ก็ได้กดลิฟต์ขึ้นมา หลังจากนั้น ก็มีสายปริศนาครับโทรเข้ามาหาเธอ เธอก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เบอร์ที่โทรเข้ามานี่คือเบอร์ของเพื่อนคนเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ที่มันว่าจะมาเอาสายชาร์จแล้วตอนนี้เนี่ยมันกดลิฟต์ขึ้นมาอยู่ตรงโถงหน้าลิฟต์แล้ว มันโทรมาครับ มันบอกว่า ปาน แม่มึงมาเหรอ เธอก็งงครับ แล้วก็ตอบกับเพื่อนว่า ไม่นะ ไม่มีนะวันนี้แม่กูไม่ได้มาเนี่ยกูอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามครับว่า แล้ว ที่กูเห็นคนยืนอยู่หน้าห้องมึงอะใครวะ ตอนนี้กูอยู่หน้าลิฟต์เนี่ยไม่กล้าเดินไปเลยคิดว่าแม่มึงมา เธอเนี่ยก็เริ่มมีอาการแปลกๆครับ ตอนนั้นเนี่ยกลัว บวกกับความคิดในหัวคือ เรื่องตอนเย็นมันก็ผุดขึ้นมา เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าครับ ค่อยๆเดินเข้าไปตรงหน้าประตู เพื่อที่จะส่องตาแมว พอเอาลูกตาไปแนบตาแมวเท่านั้นแหละครับ เธอแทบจะเป็นลม ตัวเนี่ยสั่นไปหมด น้ำตามันไหลออกมาเอง ภาพที่เธอเห็นตอนนั้นเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ อายุราวๆประมาณ 50-55 ปี ผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้อง เธอใส่ชุดเหมือนคนกวาดขยะ ผู้หญิงคนนี้ หน้าตาเขานั้นเละ บวมใหญ่ หัวของเธอที่เห็นตอนนั้นเนี่ยบวมเกือบจะเท่าหมวกกันน็อก ในตาของผู้หญิงคนนี้เป็นสีแดง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่า มึงเหยียบข้าวกู หลังจากนั้นพอเธอได้เห็นภาพนี้ครับ เธอก็กรี๊ดจนสุดเสียง จนแทบจะเป็นลมเลยครับ เธอกรี๊ดแบบกรี๊ดดังมาก จนไอ้เพื่อนคนที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์นี้ครับ มันได้ยินเสียงออกมาจากห้องเธอ แล้วก็ได้เห็นครับว่า ผู้หญิงคนที่ใส่ชุดกวาดขยะที่ยืนอยู่ข้างหน้าห้องเธอ ค่อยๆหันหน้าไปอีกฝั่ง แล้วเดินหายไปอีกสุดทางเดินนั้น พอเธอได้ยินเสียงเพื่อนกรี๊ดบวกกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหายไปแล้ว เพื่อนของคุณป่านเนี่ยเลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาที่ห้องครับ และเปิดประตูไปเพราะว่าห้องเนี่ยไม่ได้ล็อกอยู่ ภาพที่เห็นคือคุณป่านครับ นอนหมดสติอยู่ตรงพื้นเลย เพื่อนคนนี้ก็เลยรีบเอาตัวคุณป่านเนี่ยครับ อุ้มขึ้นมานอนอยู่บนเตียง หลังจากที่เธอได้สติเนี่ย เธอก็ถามเพื่อนครับว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็ได้เล่าให้ฟังครับว่า มันได้ยินเสียงเธอกรี๊ดแล้วก็เห็นว่าคนที่บอกว่าเป็นแม่เธอเนี่ย เดินหายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เลยรีบเดินมาหา แต่เธอเนี่ยก็บอกอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนคนนี้ไปครับว่านั่นไม่ใช่แม่กู แต่สิ่งที่กูเห็นเนี่ยใครก็ไม่รู้ พอเพื่อนได้ฟังครับ เพื่อนก็บอกว่า หรือว่าจะเป็นป้าคนนั้นวะ ว่าต้องเป็นป้าคนนั้นแน่ๆเลย เธอก็เลยถามเขาว่าป้าคนไหนวะ มึงรู้เรื่องอะไรเนี่ย เพื่อนของคุณป่านก็เลยเล่าให้ฟังครับว่า เมื่อก่อนเนี่ย มันมีเรื่องที่รุ่นพี่เขาเล่ากัน มันมีป้าคนหนึ่งทำงานกวาดขยะ ช่วงประมาณเช้ามืด กว่าจะกวาดเสร็จเนี่ยก็ปาไป6 โมงเช้า ป้าคนนี้แกกำลังจะข้ามสะพานลอยไปรอรถเมล์ เพื่อที่จะกลับบ้าน แต่แกดันโชคร้าย โดนคนจรจัดเอามีดจี้ แล้วแกเนี่ยสู้ สุดท้ายแกโดนเหมือนกับคนจรจัดเนี่ยทำร้าย ถูกแทงเกือบ10 แผล นอนเสียชีวิตอยู่บนสะพานลอยหน้าวิทยาลัยเรา กว่าจะมีคนมาเห็นเนี่ยก็ปาไป8 โมงเช้าแล้ว กูว่ากระทงที่มึงเตะที่มึงเหยียบเนี่ย น่าจะเป็นกระทงที่คนเขามาเซ่นไหว้แกแน่เลยว่ะ พอหลังจากที่ได้ฟังเช่นนี้จากปากเพื่อนครับ เธอเองเนี่ยก็ขอร้องเพื่อนเลยครับว่าคืนนี้เนี่ย ช่วยอยู่เป็นเพื่อนหน่อย ไม่กล้านอนคนเดียวเลยครับ เพื่อนก็บอกว่าเออได้แต่ว่าถ้าเกิดนอนเนี่ยพรุ่งนี้กูขอยืมชุดมึงนะเพราะว่ากูไม่ได้เตรียมชุดมา คืนนี้เนี่ยเพื่อนก็มานอนเป็นเพื่อนเธอ ทั้งสองคนเนี่ยก็พากันสวดมนต์ก่อนจะเข้านอน หลังจากที่เข้านอนอะไรเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าในค่ำคืนนี้ เธอฝันครับ เธอฝันเลยครับว่า ป้าคนนั้นที่เธอเห็นว่ายืนอยู่ตรงหน้าห้องเนี่ย แกมายืนชี้หน้า แล้วก็ด่าเธอครับด่าเธอต่างๆนานา ตอนนั้นเธอจำใจความไม่ได้เลยครับว่าป้าคนนี้เนี่ยแกด่าเธอว่าอะไร จำได้เพียงว่าในฝันเนี่ย เธอร้องไห้ครับเธอร้องไห้แล้วก็ยกมือขึ้นมาไหว้ป้าคนนั้น แล้วก็บอกว่าป้าหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษค่ะ หลังจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณช่วงเวลาประมาณตี 3กว่าๆเห็นจะได้ พอตื่นขึ้นมานี่ก็เห็นว่าเพื่อนยังคงนอนอยู่ข้างๆเธอก็ยังคงอุ่นใจ แต่ว่าเธอนั้นหลับไม่ลงแล้วครับ พอเช้ามาก็เลยรีบปลุกเพื่อน เลยบอกเพื่อนว่ามึง เมื่อคืนกูฝันอีกแล้วว่ะ เพื่อนเลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ เช้านี้กูว่าเราไปทำพิธีขอขมาไปเอาซื้อกระทงอะไรเครื่องเซ่นเนี่ยไปไหว้ป้าแกเลยดีกว่า เหมือนกับเป็นการทำบุญให้แกไปในตัว พอเช้ามาปุ๊บครับ คุณป่านกับเพื่อนเนี่ยก็พากันไปตลาดไปซื้อข้าวซื้อของมาทำกระทงซื้อน้ำส้ม ข้าวปลาอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งกับธูปหนึ่งดอก เอาไปวางไว้ตรงจุดที่เธอเนี่ยเดินไปเหยียบกระทงนั่นแหละครับพอหลังจากที่วางกระทงแบบขอขมาป้าเสร็จปุ๊บ กลับมาถึงห้องในค่ำคืนนี้ ก็ไม่ได้พบเจออะไรอีกเลยครับ ป้าคนนั้นเนี่ยคุณป่านก็ไม่ได้เห็นแล้ว เธอเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เธอเห็นเนี่ยเธอเจอมากับตัวจริงๆครับแล้วก็อยากจะเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่ชอบเดินไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไป ไม่แน่สักวันหนึ่ง คุณอาจจะเดินไปเผลอเตะกระทงของใครสักคนที่เขาเสียชีวิตตรงนั้น แล้วอาจจะโดนดวงวิญญาณเนี่ย ตามกลับมาหลอกหลอนก็เป็นไปได้ ทางที่ดีเนี่ย ระหว่างทางนะครับ ควรจะมองให้ดี ว่าข้างหน้าเนี่ยมีกระทงเซ่นไหว้ของใครหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่การเดินเตะกระทงของคนที่เสียชีวิตตรงจุดนั้นน่ะ ถ้าคุณดันไปเตะกระทงที่เขาเป็นพวกของคนเล่นของที่เขาปล่อยของเนี่ย รับรองได้เลยครับ คุณจะเจออะไรที่มันหนักกว่านี้อีกผมว่าแค่เขามายืนหน้าห้องแล้วบอกว่ามึงเหยียบข้าวกูเนี่ยอันนี้ว่าน่ากลัวแล้ว ถ้าเดินไปเตะกระทงของพวกที่แบบว่าร้ายแรงจริงๆเนี่ย ถึงขั้นตามหลอกหลอนจนเป็นบ้าเนี่ยก็มีแล้วนะครับ ยังไงนะครับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ จะเดินตามทางเนี่ยดูให้ดีก่อนละครับอย่าเผลอไปเตะกระทงใครเข้าและที่สำคัญคือ ถ้ามีคนยืนอยู่หน้าห้อง ถามให้ชัวร์ละครับว่านั่นคือคน หรือผีกันแน่สวัสดีครับ
Tili Tili, tili, bom, the night birds are chirping. He is inside the house, who is it who can sleep? Tili, tili, bom.